ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราไปกันที่เขาน้อยในอำเภอเมืองสงขลากันนะครับ วันนี้ได้มีพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้า บรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนธิคัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงเป็นเจ้าฟ้าผู้ปกครองผู้ดูแลมณฑลนครศรีธรรมราชซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับทรงประกอบพระกรณียกิจที่สร้างคุณประโยชน์ต่อชาวสงขลาและก็ชาวใต้เป็นอย่างมากเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านนะครับโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานและในพิธีนี้ครับมีแห่งเดียวที่สงขลานี่แหละครับและแห่งเดียวในเมืองไทยก็ว่าได้ครับเพราะว่าพวงมาลาที่นำมาถวายราชสักการะเนี่ยครับเป็นพวงมาลาผลไม้ทั้งหมดครับไม่ใช่พวงมาลาดอกไม้สดทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าที่ต้องใช้พวงมาลาผลไม้ก็เพราะว่าบนเขาน้อยมันมีฝูงลิงอยู่เยอะเลยครับหลังจากเสร็จพิธีก็จะนำผลไม้จากพวงมาลาเหล่านี้แหละครับไปให้ลิงกิน
จากเทศาภิบาล มาเป็นการรวมมณฑลขึ้นเป็นภาค
และในวันนี้ของทุกปีครับเชื่อไหมครับว่าเหมือนว่าพวกลิงมันจะรู้ครับจะยกฝูงมานั่งเฝ้ารออย่างเรียบร้อยไม่สนเลยครับจนกว่าจะเสร็จพิธีเพื่อที่จะได้กินผลไม้สดๆกันให้อิ่มหนำสำราญกันไปเลยครับยิ่งปีนี้แล้งจัดอาหารตามธรรมชาติเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับ
ทรงใช้เมืองสงขลาเป็นศูนย์
วันนี้ก็เลยกลายเป็นวันพิเศษของลิงพวกนี้ไปเลยครับเรียกว่ากลายเป็นปาร์ตี้ผลไม้ก็ว่าได้ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
การปกครองเมืองต่างๆที่อยู่ในเขตมณฑลปักใต้ เป็นเวลาถึง 14 ปีนั้น โครงการสร้างถนนหนทางจากเมืองไปสู่ชนบท ทรงริเริ่มโครงการพัฒนาด้านคมนาคมในภาคเมืองทรงคำนึงถึงความอยู่ดี
ลังก์ เทคนิคสงขลา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 3 จังหวัดสงขลา ทัณฑสถานหญิงสงขลา สำนักงาน
แห่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคนธิคำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันนี้ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 8 เดือน เป็นข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครศรีธรรมราช ซึ่งนครศรีธรรมราชและปัตตานี หลังจากเปลี่ยนแปลงทรงใช้เมืองสงขลาเป็นศูนย์ราชการปกครองเมืองต่างๆที่อยู่ในเขตมณฑลปักใต้เป็นเวลาถึง 14 ปีนั้น โครงการสร้างถนนหนทางจากเมือง
คุณในความร่วมมือของทุกหน่วยงานนะคะ เรียนเชิญที่ถัดไปเลยค่ะ
อย่าดึงกระโปรง มันจบกระโปดไปเลย พริกไม่กิน เฮ้ยพริกนู้นไปบ้านกินอยู่นู้น กินพริกอยู่ จ้าสวัสดีครับ
กินแทนลิงเหรอ
เลยค่ะ
ทดสอบดูว่าใช้ได้ไหมหรอ
ทดสอบใช่ไหมคะ
ใช้ได้ไหม
ลิงทำไมอยู่ข้างล่าง
มาแล้วมาแล้วน่ารักอ่ะ
ที่เคาน์เตอร์ เร็วเร็วเร็ว ค่ะครึ่งไหมเวลาเดิมไหมเวลาเดิมไหม ที่เคาน์เตอร์ตักไว้เรียบร้อยแล้วพี่ติดไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นกระเป๋าใส่ไข่ดาวนะพี่นะ
กินเร็วมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะพี่นะค่ะพี่รับที่เคาน์เตอร์เลย
มันเหลือง
งานเลี้ยงอะไรงานเลี้ยงอะไร
ดึงขาเก่งแล้วเว้ย
อ๋อพอดีเมื่อวานให้ทุกตัวค่ะ เมื่อวานติดอยู่ที่กาชาดค่ะ ใจ รับของบริจาค16อำเภอค่ะ
ไม่ไหวแล้วดึงขา
การชนกันงานชนกัน
ตัวเล็กตัวเล็ก
เอาตัวเล็กดีกว่ามาตัวเล็กมาเร็ว
เราจะกินอะไรข้าวโพดไหมข้าวโพดข้าวโพดโทษนะโทษโทษโทษ
อาแผ่นดาว เอาเร็วมาเร็วให้กันเอาเลยกันเอาลูก อย่าชิมนะ อันนี้อาจจะชิม
มาเร็วเอ็กเอ็กเอา ยัง